อัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2019 บอดี้สีขาวสวยๆ เข้ามาเพิ่มอีกแล้ว 1 คันนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหา Toyota Altis มือ 2 ไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลย ปี 2019 ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 110,000 กิโลเท่านั้นเลย ได้เป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางด้วยบอกเลยข้อดีของรถหน่วยงาน เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอน เพราะฉะนั้นการันตีโครงสร้างมาให้แล้วรอบคัน พี่ๆท่านไหนอยากได้รถมือสองนะคะ สะดวกสบายในการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าการันตีโครงสร้างนะคะ แนะนำเลยนะคะ ติดต่อนุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างรับรองคันนี้ได้ไปสวยคุ้มแน่นอนไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถอัปเดตอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถเข้าใหม่เลยนะคะ กับ Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2019 นะคะ ราคา 429,000 บาทค่ะพี่คันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,200 บาทนะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ สภาพตัวรถที่เข้ามานะคะ ยังไม่ผ่านการเก็บงานนะคะ อีกเช่นเคยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มองหารถไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน อยากดูนะคะว่ารถที่เรารับเข้ามานะคะ สภาพเป็นยังไงบ้างนะคะเผื่อบางเต็นท์นะพี่นะไปนะคะ เราไม่เคยเห็นรถรับเข้ามาเลย เราไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะนุชจะมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เป็นรถเพิ่งรับเข้านะคะ แจ้งให้อีกหนึ่งรอบเลยว่าคันนี้ยังไม่ผ่านการเก็บงาน หรือว่าปรับสภาพให้ดูแบบเพียวๆเรียวๆกันไปเลยนะพาดูโครงสร้างหลักนะคะ ว่ามีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแค่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้พาชมในคลิปนี้สำหรับคนที่นะคะอยากได้รถมือสองนะแต่ไม่สบายใจในเรื่องของตัวโครงสร้างนะคะ แนะนำชมคลิปนี้ให้จบนะคะ รับรองได้ไปคันนี้สวยคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันก่อนสำหรับตัวนี้นะคะได้โฉมตัว Minor Change ปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ ตัวนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนอยู่เดือนละเพียงแค่ 7,200 บาทเท่านั้นเลยนะดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้นะคะอยู่ที่ 2.39% สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี รับรองนะคะได้รถสวยดอกเบี้ยถูกๆนะคะ ติดต่อนุชมาได้เลยนะสำหรับใครมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่สำหรับตัวนี้นะคะจัดได้เลยว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะกับ Toyota Altis นะคะขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้งานถึกทนนะและคันนี้ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 110,000 กิโลนะตัวรถเนี่ยบอดี้โครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะ เราการันตีมาให้แล้วนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์แน่นอนนะคะเป็นรถใช้งานมือเดียว เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วยนะคะคันนี้นะคะ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนค่ะ แล้วก็ไว้วางใจในเรื่องของตัวโครงสร้างได้เลยนะคะ เพราะว่ารถหน่วยงานของเรารับเข้ามานะคะ รถหน่วยงานข้อดีของเขาเลยนะคะ เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอน เพราะฉะนั้นโครงสร้างหลักไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟ multi reflector นะคะโคมไฟเนี่ยนะคะไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวเลย อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงาน สันเหลี่ยมด้านหน้าตัวรถนะคะ คมๆเห็นได้ชัด จะมีส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานของตัวรถนะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจบคลิปนี้ไปนะคะ เดี๋ยวนุชเก็บงานให้เพิ่มเติมนะคะโป่งซุ้มล้อนะคะ ไม่มีประวัติโดนชนหนักมาแน่นอนนะคะ รอยต่อ เรียบเนียนนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลยนะแล้วก็ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานอีกด้วยนะคะคันนี้แม็กขอบ 16 นะสำหรับดอกยางได้ยางปีใหม่ค่ะ ปี 2023 มาให้แล้วทั้ง 4 เส้นเลย กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัว ด้านหน้าตัวรถก็ได้เป็นกระจก part เดิมจากโตโยต้าเลย ป้ายภาษีพรบวันออกรถเดี๋ยวเราต่อให้นะคะ พี่ๆค่ะใครสนใจรถมือสองคัดเกรดค่ะคุณภาพ เราดูแลบริการให้ลูกค้านะคะ ทั่วถึงแน่นอนเลยทุกจังหวัดนะคะสำหรับพี่ท่านไหนอยากได้ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามีไฟแนนซ์นะคะเซ็นบริการถึงหน้าบ้านเลยนะสำหรับใครที่ อยากได้รถคัดเกรดนะคะ ติดต่อมาได้นะคะสำหรับมือเปิดคันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ เป็นสีโครเมียมตัดเล็กน้อยนะกระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมนะคะ จากโตโยต้าเลยนะคะ แล้วก็ภายในนะคะคันนี้จะคุมโทนเป็นคุมโทนสีเบจนะคะสำหรับภายในได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพตัวเบาะไม่มีช้ำค่ะ ไม่มีริ้วรอยการฉีกขาด ฟังก์ชันนะคะมีมาให้ครบเดิมโรงงานเลยนะคะ ระบบ Air Auto เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอได้เป็นคลาสสิกเดิมของโรงงานอีกด้วย คอนโซลด้านหน้าตัวรถนะคะ ไม่มีริ้วรอยคราบกราวแน่นอนค่ะ อยู่สภาพสวยๆนะคะ แล้วก็ โครงสร้างหลักนะคะ เสา A หรือว่าซอกประตูนะหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแน่นอนค่ะ พี่ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดเลย แผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสวยๆสมบูรณ์นะคะหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมครบถ้วนแบบนี้เลย และในส่วนของรายละเอียดตัวเสา B คันนี้ค่ะพี่ขานะหัวน็อตไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะคะน็อตเดิมโรงงาน นะคะนี่เลย แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวแผ่นเพจนะคะวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถนะสามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้าน รถยังไม่ผ่านการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพนะคะ วันนี้นุชจะพาดูเลย ว่ารถที่บริษัทเพชรยนต์รับเข้ามานะคะ สภาพเป็นยังไงบ้าง ช้ำแค่ไหนนะคะเดี๋ยววันนี้พาชมเลยนะสำหรับใครที่ซื้อรถมือสองนะคะยังไม่รู้ว่าเรารับรถแบบไหนเข้ามานะคะ ดูคลิปนี้ได้เลย นี่คือสภาพรถที่เรารับเข้ามานะคะ คุณพี่ขา นี่คือสภาพรถที่เรารับเข้ามานะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แบบนี้เลย พาดูกันเร็วๆเลยค่ะ พี่ตัวไหนมีเก็บงานก็เก็บให้เลยนะคะ แต่ให้ดูโครงสร้างหลักแน่นอนค่ะพี่ขาสำหรับในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสะดวกสบายแน่นอนค่ะ พี่คันนี้ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาด อาจจะมีริ้วรอยเปื้อนเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานหรือว่าย่นเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานเดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมให้แน่นอนค่ะพี่ สำหรับรายละเอียดภาพรวมนะคะของคันนี้นะเพิ่งรับเข้านะถือได้เลยว่านะสวยน่าใช้นะคะตัวนี้นะใครที่อยากได้นะคะตัวบอดี้สีขาวนะคะหรือว่าเป็นคันสีขาวนะคะจัดมาได้เลยค่ะพี่นานๆจะมีเข้ามาทีนะคะแล้วก็ตัวนะคะซอกประตูนะคะหัวน็อต นี่เลยนะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะทั้งบนและล่างอยู่สภาพสวยๆแผงประตูนะคะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดกระจกเดิมโรงงานรอบคันแบบนี้เลยการันตีมาให้แล้วนะคะกับ Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2019 ตัวรถบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานค่ะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะสำหรับด้านหลังตัวรถนะคะไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวเลยเดี๋ยวให้ดูกันนิดนึง ไฟท้ายนะคะไม่มีประวัติโดนเปลี่ยนมาหรือว่าโดน เบียดใดๆทั้งสิ้นไม่มีรอยริ้วรอยร้าวนะคะกันชนด้านล่างนะคะจะมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะคะนี่นะเดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ตาสัญลักษณ์นะคะตัวโลโก้ Corolla Altis 1.6G อยู่สภาพเดิมนะคะโคมไฟอยู่สภาพกริบๆแบบนี้ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวสันเหลี่ยมคมๆรอบคันเห็นได้ชัดเลยกระจกด้านหลังนะคะได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าอีกด้วยนะตัวรถไม่มีช้ำเลยค่ะพี่ค่ะนะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะโครงสร้างหลักคืออยู่สภาพสมบูรณ์แน่นอนสำหรับเปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะหัวน็อตเลยค่ะพี่ไม่มีริ้วรอยการแกะไขเลยนะคะอยู่สภาพเดิม รอยซิลิโคนด้านข้างนะคะใช้เล็บจิ้มนะคะเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะเป็นยังไงบ้างนะคะลูกค้าค่ะวันนี้พาชมเลยนะคะรายละเอียดตัวรถของเรารับเข้ามานะบอกเลยนะคะว่าไม่มี นะคะพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะพี่นะนี่คือสภาพแรกเข้าเลยนะคะพี่ๆขาใครอยากได้รถมือสองนะคะที่แบบว่า รถสวยคัดเกรดนะคะต้องติดต่อนุชเลยนะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะมีให้เลือกมากกว่าสำหรับอัลติสตอนนี้ประมาณ 40-50 คันได้เลยนะคะสวยๆกริบๆแบบนี้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาหานุชได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถเพิ่งรับเข้าร้านมานะคะสดๆร้อนๆนะกระจกเดิมโรงงานนะคะพี่ part เดิมนะไม่มีริ้วรอยการเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะคะภายในกว้างๆนั่งสะดวกสบายค่ะพี่ด้านหลังตัวรถมีที่ชาร์จ ด้านหลังมาให้ด้วย2จุดแล้วก็ตัวซอกประตูนะคะทั้ง4บานหัวน็อตรอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดเลยไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะลูกค้า รถเดิมๆโรงงาน นะคะกระจกเดิมโรงงานเช่นเดียวกันบอดี้นะคะค่อนข้างอยู่สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานอีกด้วยนะซอกประตูเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนิดนึง นี่เลยนะคะเมคอาร์คนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์เลยหรือว่าจะเป็นเสาบี นะหัวนงหัวน็อตสติกเกอร์ต่างๆมีครบแบบนี้เลยภายในนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์สวยๆเดี๋ยวเรามารับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดนะคะด้านในกันนิดนึงเนาะ อ่ะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยนะคะสำหรับสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ เดี๋ยวโชว์เรือนไมล์เดิมโรงงานก่อนนะคะคันนี้ไมล์116,137 กิโลนะคะ ตัวนี้คือไมล์แท้โรงงานแน่นอนค่ะพี่ ไมล์แท้โรงงานเลยนะคะ เราการันตีโครงสร้างมาให้แล้ว ไมล์แท้เดิมโรงงานนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงเดิมโรงงานอีกด้วยนะคะ ตัวคู่มือการใช้งานมีให้ในเกะอยู่นะคะสำหรับตัวนี้ ระบบแอร์ปรับมือนะคะ ปรับได้4ระดับแอร์เย็น หัวเกียร์อยู่สภาพสมบูรณ์ เป็นแบบเกียร์ขั้นบันไดแบบนี้เลย เบรกมือนะคะ ก็อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคอนโซลข้างๆนะคะ หรือว่าคอนโซลด้านหน้าที่บังแดดยังไม่แกะถุงพลาสติกนะคะ นี่อยู่สภาพสวย ใครสนใจคันนี้นะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรมาหาหนูได้เลยค่ะพี่ตามเบอร์โทร 091 นะคะ 444 7982 นะคะ รับรองได้ไปคันนี้สวยคุ้มแน่นอนนะคะ กับ Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2019 ได้เป็นรถเพิ่งรับเข้าร้านสดๆร้อนๆเลยนะคะ กับบอดี้สีขาวแบบนี้นะคะ รถไม่มีช้ำเลยนะคะ สีเดิมโรงงานรอบคันนะ ยังไม่ได้เก็บงานด้วยนะคะ คันนี้ใครสนใจ อยากได้รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่ารายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม สามารถโทรติดต่อมาหาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ ว่าสภาพหน้าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพหน้าห้องเครื่องคืออยู่สภาพเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ เป็นเครื่อง Duo VVTi เดิมแท้4สูบฝาครอบเครื่องไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวหรือว่าภายในห้องเครื่อง ไม่มีริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมคานหน้าเดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูนิดนึงคานหน้าเดิมแบบนี้นะคะ โครงสร้างหลักน็อตนะคะนี่เลยนะคะน็อตเดิมๆนะคะ ตัวแบตเดี๋ยวเราเช็คแล้วเปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็รอยเมคอาร์คนะคะ หรือว่าน็อตที่ยึดฝากระโปรงนะคะ รอยแต้มนะคะ เห็นได้ชัดแบบนี้เลย ฝากระโปรงเดิมรอยเมคอาร์คเดิมสติกเกอร์มีติดตั้งมาให้แบบนี้สวยๆเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ Toyota Altis มือ2นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาหาหนูได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น 1.6G ปี 2019 ราคา 429,000 บาท ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มคันนี้ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,200 บาทตลอดอายุสัญญาเลย ได้รถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ สภาพสวยๆนะ แต่วันนี้นะคะบอกได้เลยว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ซื้อกับนุชนะคะ รับไปเลยประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีนะคะ พร้อม น้ำมันเต็มถังวันออกรถอีกด้วยนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ซื้อได้ทุกจังหวัดเลย เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชนิดนึงนะคะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถอัลติสมือ 2 เข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ